เราเข้าไปในศาลเจ้าร้างนั่นตอนพลบค่ำ แสงตะวันสุดท้ายลอดผ่านช่องว่างของกำแพงที่พังทลาย สาดกระทบรูปปั้นเทพเจ้าไร้เศียรที่ล้มระเนระนาด กลิ่นธูปเก่าผสมกับกลิ่นสาบของไม้ผุพัง มันช่างวังเวงเสียจนขนลุกไปทั้งตัว ตอนนั้นเองที่เสียงกระดิ่งลมเก่าๆด้านในศาลเริ่มดังขึ้นแผ่วๆ ทั้งที่ไม่มีลมพัด เสียงนั้นคลอไปกับเสียงกระซิบที่ยากจะจับใจความ เหมือนมีใครกำลังเรียกหาเราจากที่ไหนสักแห่งที่ลึกเข้าไปกว่าเดิม เราตัดสินใจก้าวเข้าไปข้างในอย่างช้าๆ หัวใจเต้นระรัว เสียงกระซิบมันชัดขึ้นเรื่อยๆ จนเราแทบหยุดหายใจ และแล้วสายตาเราก็จับจ้องไปที่แท่นบูชาเก่าๆ มีเงาตะคุ่มๆเหมือนร่างคนกำลังนั่งอยู่ตรงนั้น วินาทีที่เงาตะคุ่มนั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้น เราก็เห็นดวงตาสีแดงฉานจ้องมาที่เราอย่างไม่กระพริบ ปากของมันเผยอเป็นรอยยิ้มกว้างน่าขนลุก พร้อมกับเสียงหัวเราะคิกคักที่ดังก้องอยู่ในศาล ขาเรามันแข็งทื่อไปหมด แต่สัญชาตญาณบอกให้วิ่ง หนีให้ไกลที่สุด เราหันหลังกลับทันที พุ่งออกจากศาลนั้นสุดชีวิตโดยไม่คิดชีวิต ร่างกายมันวิ่งไปเองอย่างควบคุมไม่ได้ เสียงหัวเราะยังคงไล่ตามหลังมาไม่ขาดสาย ไม่ว่าจะวิ่งเร็วแค่ไหน เสียงนั้นก็ยังตามติด เหมือนมีใครอยู่ข้างหลังเราตลอดเวลา แถมยังรู้สึกเหมือนมีลมเย็นๆเป่ารดต้นคออย่างต่อเนื่อง เราวิ่งไม่คิดชีวิตจนแน่ใจว่าพ้นจากรัศมีของศาลนั้นแล้ว หัวใจเต้นระรัวแทบจะทะลุออกมา มันเป็นความกลัวที่ฝังลึกจนพูดไม่ออก และไม่เคยเจออะไรที่น่าสะพรึงกลัวขนาดนี้มาก่อน ตั้งแต่วันนั้นเราไม่เคยเหยียบย่างเข้าใกล้ศาลร้างที่ไหนอีกเลย และเสียงหัวเราะคิกคักในคืนนั้น มันยังก้องอยู่ในหูเรามาจนถึงทุกวันนี้ เป็นบทเรียนราคาแพงที่แลกมาด้วยความกลัวสุดขั้วหัวใจ